Altis ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวยๆนะ ให้ดูสภาพของด้านหน้าก่อนบอกเลยว่าสวยมากนะ ป้ายทะเบียนก็ยังสวยครับ ภายในกว้างขวางนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Altis เขาอยู่แล้วนะ สภาพเบาะสวยๆเลย คอนโซลโคตรแจ่มครับผม ให้ดูฝั่งขวานะ บอกเลยว่าเงาสุดๆนะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้สองตำแหน่ง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing นะผมถ่ายทำอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีนะกันนี้ก็มีลูกอ่าไม่ใช่มีลูกค้า <laughs> มีตัวรถนะมีตัวรถ Altis นะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าเลขไมล์นี้ไม่ถึงแสนนะเข้ามาใหม่เลยตัวนี้นะกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยสามกลห้าแปดห้านะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วให้ดูราคาก่อนอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นั้นเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แค่นั้นเลยนะสภาพคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยกลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกันนะอ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เป็นรถปี สองพันสิบแปด ตัวนี้คือ หนึ่งจุดหก ตัว G อ่าสภาพสวยๆเลยก่อนจะไปชมรีวิวรอบคันนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง MN Racing อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับรถใหม่ที่เข้ามาแบบไม่ไม่ถึงแสนแบบนี้บอกเลยว่าสภาพสวยๆส่วนลูกค้าถ้าไม่สะดวกโทรนะเบอร์เธอเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างและขออภัย เอฟ ซี อ่า ถ้าไม่สะดวกโทรนะผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถไปกรอกข้อมูลเช็คเครดิตเบื้องต้นตัวเองได้ว่าสามารถซื้อได้ไหมนะเงินเดือนเท่านี้ต้องดาวเท่าไหร่นะอ่าหรือฟรีดาวต้องทำยังไงสามารถไปกรอกข้อมูลเช็คเครดิตเบื้องต้นได้นะหรือโทรมาหาผมเลยปรึกษาผมไม่ต้องกลัวผมนะผมไม่ใช่ไฟแนนซ์ผมเป็นเซลล์ขายรถอ่าเดี๋ยวให้มาดูสภาพของไฟด้านหน้าก่อนบอกเลยว่าเดิมนะ เดิมจากโรงงานนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนอ่าไม่มีแตกไม่มีหมองนะสภาพสวยๆด้านในตรงนี้เป็นไฟหลอดไฮโดรเจนนะพร้อมกับโครเมียมสวยๆไม่เหลืองไม่ลอกอยู่แล้วนะป้ายทะเบียนสวยๆเลยครับสามกลห้าแปดห้าเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วอ่าตัวนี้ด้านหน้าบอกเลยว่าหรูสุดๆนะอันนี้คือ น้องแคมรี่นะน้องแคมรี่ภายในนี่กว้างขวางเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะด้านล่างตรงนี้เป็นช่องรับลมระบายความร้อนของหม้อน้ำนะบอกเลยว่าหม้อน้ำตัวนี้เขาใหญ่มากตัวนี้เป็นเครื่องอึดถึกทนอยู่แล้วของอัลติสนะเป็นเครื่อง Toyota ตัวนี้เป็นถึกทนที่สุดแล้วในบรรดาเก๋งของ Toyota สภาพสวยๆเลยอ่าตอนนี้ก็ฤดูร้อนนะฤดูหน้าก็ฤดูฝนแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีรถขับกันใช้ในครอบครัวนะไม่ต้องให้ลูกให้เมียหรือให้แฟนอ่า ไปตากฝนตากแดดนะก็มีรถขับกันอ่าผมช่วยดันมาทุกเคสผมทำมาเกือบพันเคสแล้วนะอ่าสามารถเชื่อใจผมได้เลยผมมีทีมไฟแนนซ์นะยี่สิบกว่าไฟแนนซ์เลยอ่าเกือบเกือบยี่สิบไฟแนนซ์นะผมมีอยู่ที่นี่เพราะที่นี่เป็นเพชรยนต์นะที่นี่คือเพชรยนต์นะอ่าติดหนึ่งในเก้าของประเทศเราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆนะเราเป็นบริษัทเพชรยนต์อ่าไว้ใจได้นะสภาพสวยๆเลยยางตัวนี้เป็นของดันลอปนะสภาพสวยๆเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยมาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก ตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะ อ่าระบบความปลอดภัย เอ บี เอส บอกเลยว่า Toyota เขาทำมาดีอยู่ในสภาพดีเลยเรื่องเบรกเรื่องอะไรอ่ะอยู่ในสภาพดีช่วงล่างผมลองขับมาแล้วนะช่วงล่างบอกเลยว่าแน่นๆนะภายในซุ้มล้อการยาซิลิโคนจากโรงงานนะตัวโช้คนะ ยังอยู่ครบปกติจุดอาร์คจุดอะไรก็ยังอยู่ครบปกติเลยคันนี้สวยๆรีบให้ เอฟ ซี ได้มาดูกันอ่าผมขอรีวิวแบบเร็วๆเลยนะอ่าเพราะว่า ผมรีวิว Altis มันก็สเปคเดิมแต่คันนี้จะดียังไงนะจะคุ้มค่ายังไงสำหรับ เอฟ ซี นะคันนี้ไมล์น้อยอ่าคันนี้ไมล์น้อยป้ายทะเบียนสวยๆอ่าป้ายทะเบียนสวยๆเลยตัวนี้บอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวที่สุดเลยอ่า เก๋งมันดียังไงนะไอ้เก๋งอัลติสตัวนี้มันดียังไงนะ ความกว้างของเขานะให้ดูก่อนความกว้างของเขานะยังอยู่ในสภาพดีเลยตัวเบาะตัวอะไรยังอยู่ครบปกติอันนี้คือยางด้านหลังนะ ให้ดูสภาพของแม็กก่อนบอกเลยว่าเดิมจากโรงงาน แม็กอัลลอยเขาทำมาสวยนะ Toyota บอกเลย อ่า มาในส่วนของเบาะนะยังอยู่ในสภาพดีเลยเบาะด้านหลังนะตรงนี้ด้านหลังของเขาก็มีช่อง ยู เอส บี มาให้นะอ่าสำหรับเชื่อมต่อชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กก็สามารถเชื่อมได้ให้มา หนึ่ง ไอ้ สองจุดหนึ่ง แอมป์ถือว่าเร็วเลยสภาพของหลังคาบอกเลยว่าไม่มีคราบเหลืองนะ ไม่มีการเขียนยันเขียนอะไรนะสภาพบอกเลยว่าน้องป้ายแดง สวยๆครับสวยๆตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพนะ อ่าตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพ อ่ายังอยู่ในสภาพดีให้ดูคาน บี ก่อนไม่มีชนหนักมาแน่นอน อ่าตัวบานพับนะตัวของยาง ของเก็บสายไฟยังอยู่ในสภาพดีไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยาง ตัวประตูบอกเลยว่าสวยมาก อ่าตัวประตูบอกเลยว่าสวยมากนะให้ดูจุดต่างๆนะตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวผมขอให้ความรู้นิดนึงนะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือสำหรับเวลามีเด็กหรือมีคนอยู่ภายในคนแก่คนอะไรนะ กันเขาเปิดรถจากภายในนะสามารถเอาลง แล้วปิดประตู คนจากภายในจะไม่สามารถดึงประตูออกมาได้นอกจากภายนอกนะแต่ถ้าอยากให้ประตูใช้งานได้ปกติก็เอาขึ้นแล้วก็ปิดประตูแค่นั้นเลย อ่าเป็นระบบความปลอดภัย ของเขานะเขามีมาให้อยู่แล้วนะสภาพของด้านหลังบอกเลยว่าสวยๆตรงนี้มันไม่ได้งอไม่ได้แล้วนะผมเปิดเพื่อที่จะรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันก่อนนะอ่า สภาพสวยๆด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้เลยนะตรงนี้เป็นสองตำแหน่งนะสภาพสวยๆของกันชน อ่า อันนี้คือสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูภายในของด้านหลังก่อน ตัวกระจกอ่ะขอขอดูอีกฝั่งหนึ่งตัวกระจกนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นกระจกแท้จาก toyota อยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือกระจกแตกมาแล้วเรามาเปลี่ยนเอาของเชียงกงมาใส่เราไม่ทำอย่างนั้นเพราะรถที่นี่เป็นรถเกรด A นะเป็นรถเกรด A เป็นรถประวางจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนนะอ่าเขาหมดสัญญาเช่าเราก็ไปประมูลมา รถพวกนี้มันดียังไงนะ มันดีตรงที่ว่าเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วอ่าพวกน้ำมันน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเขาไม่มีขาดอยู่แล้วเขาเปลี่ยนทุกระยะอยู่แล้วรถพวกนี้เขาการันตีเรื่องความละเอียดละอ่อนอยู่แล้วนะเขาก็เข้าศูนย์ทุกระยะเลยในส่วนนี้มาให้ดูสภาพของฝากระโปรงก่อนให้ดูชัดๆเลยอ่า ให้ดูชัดๆเลย บอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดีนะตัวขายึดบอกเลยว่าหัวน็อตคมกริบทั้งสองฝั่ง ตัวขายึดตัวนี้ไม่มีหักไม่มีงอนะไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะไม่มีเราไม่นำรถอย่างนั้นเข้ามาแน่นอนเอามาแล้วเอามาขายถูกๆลูกค้าบอกว่าอยากได้ถูกๆผมไปดูที่อื่นทำไมถูกจังอ่า ก็รถเขาไม่ใช่รถเกรด A นะเขาอาจจะไปยำไปอะไรมาเขาขายถูกรถ สองแสน กว่าบาทปีนี้ผมดูมา สองแสน สามแสน กว่าบาทเองอ่าอันนั้นคือรถไม่ใช่รถเกรด A นะให้ เอฟ ซี ได้รู้กันก่อนนะตัวท่อเฟกเก็บสายไฟนะไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวพลาสติกยังอยู่ในสภาพดีห้องเก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะ อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วในส่วนนี้นะผมให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วอ่าสภาพของล้ออะไรนะชุดแม่แรงชุดอุปกรณ์ถอดล้อยังอยู่ครบนะการยาซิลิโคนจุดอาร์คอะไรต่างๆนะยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยสภาพสวยๆตัวกันรอยให้ดูก่อน อ่าสภาพสวยๆนะตัวกันรอยสภาพของยางนะให้ดูในหลืบก่อนในหลืบตรงนี้นะจุดเม็ดอาร์คนะบอกเลยเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มมาของแท้แน่นอน ผมเนี่ยจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี ตรงไหนมีตำหนิผมก็บอกมีตำหนินะอ่าเดี๋ยวให้ดูฝั่งขวาเต็มๆก่อน อ่า อันนี้คือสภาพรถมือสองนะสภาพเกรด A ให้ดูสันเหลี่ยมก่อน สันเหลี่ยมของเขานะบอกเลยว่าคมกริบมาก อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะตัวนี้นะสีแสงที่กระทบกับตัวรถนะบอกเลยว่าเงาสุดๆอ่า มาในส่วนของภายในนะให้ดูก่อนนะสภาพของคอนโซลนะยังอยู่ในสภาพดีเลยก่อนจะไปดูสภาพของภายในนะให้ดูสภาพของอ่าประตูฝั่งคนขับก่อนก็ยังอยู่ใน บอกเลยว่ายังอยู่ใน สภาพที่สวยนะตัวยางบอกเลยไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะตรงนี้นะสามารถเอานิ้วจิกดูได้แต่อย่าไปจิกแรงนะครับมันจะเป็นรอยเล็บอ่าจุดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติเลยตัวควบคุมของประตูฝั่งนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะมีเซ็นทรัลล็อกให้แล้วตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ ตัว control เขาอยู่ไหนตัว control เขาอยู่นี่นะอ่าตรงนี้นะอยู่ในภาพสวยๆตรงนี้เป็น Energy Start Stop ยังอยู่ในสภาพดีนะโครเมียมบอกเลยว่าสวยสุดๆนะสภาพของคอนโซลด้านบนเดี๋ยวให้ดูก่อน อืม สภาพถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมชอบคันนี้ ถ้าผมเป็นลูกค้านะ ผมอยากซื้อคันนี้เพราะอะไรไมล์น้อยด้วย อ่า สภาพสวยด้วย แล้วก็ภายในบอกเลยว่าน้องป้ายแดงนะ อ่า คอนโซลนี้ที่ผมถ่ายมา ภายในคันนี้สวยสุดเลย อ่า อยากให้ เอฟ ซี จองทันกันก็เลยรีบรีบมา อ่า ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ ตรงนี้เป็น เป็นแอร์แบ็กให้นะ เจ็ดตำแหน่งนะ มีหน้าคู่ให้ อ่า ความปลอดภัยเขาก็ถือว่าใช้ได้เลย อ่า เจ็ดตำแหน่งนะ ของคอนโซลด้านหน้านะ ชุดเครื่องเล่นตัวกระจกของเขานะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดปรับใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้เป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์เขาก็มีมาให้นะ สภาพของคอนโซลตรงกลางนะ ตัวเกียร์ตัวอะไรก็ยังอยู่ในสภาพปกติเหมือนเดิมเลย ที่พักแขนนะ บอกเลยว่าสามารถใช้ได้เป็นที่พักแขนภายในเป็นสองชั้นนะ สภาพสวยๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะ อ่า อ่า โอเค กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ด้านหน้า รีบโทรหาผมเลยนะ ศูนย์หกสาม สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสองสอง นะ ถ้าผมเป็นลูกค้านะ ถ้าผมเป็นลูกค้านะ ผมเลือกคันนี้ดีกว่า อ่า คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก อ่า เปิดขึ้นมาแอร์ก็เย็นเลย อ่า มาในส่วนของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะ เขาแสดงอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลนะ บอกเลยว่านี่เป็นไมล์แท้ไม่มีกอแน่นอนนะ สามารถตรวจสอบได้ อ่า สามารถตรวจสอบได้เลย ที่นี่ เอ้ย พี่ไมล์น้อยจังรถปี สองพันสิบแปด เออ พี่กอมาหรือเปล่า ผมไม่เชื่อพี่หรอก อืม ตรวจสอบได้ครับ ตรวจสอบได้นะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะรถที่นี่รถเกรด เอ อยู่แล้ว เราคัดรถมา เราไม่ใช่ว่าคัดรถแล้วเอามาซ่อมขายถูกๆให้ลูกค้านะ เราคัดมาแล้วล้างขายให้ลูกค้าเลย ชงเหมือนรถป้ายแดงเลย อ่า เพราะที่นี่ไม่ใช่เต็นท์เล็กๆนะ ของเราหนึ่งในเก้าของประเทศนะ บอกเลยเพชรยนต์นี่หนึ่งในเก้าของประเทศนะ อ่า เชื่อใจผมได้ ผมจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี ที่หนึ่งของมีนบุรีเลยเพชรยนต์ อ่า ให้ดูสภาพก่อนบอกเลยว่าแอร์เย็นมากนะ อ่า ถุงตรงนี้ยังไม่แกะเลย ดู จะใหม่ไปขนาด จะใหม่ขนาดไหนดูดิ ผมอาจจะพูดคำว่า อ่า สภาพเยอะเกินนะ ก็สภาพมันเดิมๆ สภาพใหม่ๆ จะให้ผมพูดยังไง สภาพเก่ามากครับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เอฟ ซี อ่า ถ้าเป็นผมนะ ผมเป็นลูกค้า ผมเลือกคันนี้ดีกว่า ดูดิ สภาพของเบาะ บอกเลยว่าสวยมาก อ่า เดี๋ยวผมขอไปดูด้านหลัง อ่า ผมขอไปดูด้านหลังนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง อ่า ย้ำอีกทีนะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ไม่ไม่ถึงแสน อ่า ด้านหลังก็สวย เราดูมาจากฝั่งนู้นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า มาในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะ นี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ไม่มีการดัดแปลงหรือเอาไปติดแก๊สติดอะไรไม่มีนะ เราไม่รับรถอย่างนั้นเข้ามา รับมาแล้วเอามาจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ เราไม่ทำ รถดัดแปลงอย่างนั้นน่ะ เชื่อใจผมได้ อ่า เชื่อใจผมได้ ผมจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะ ให้ดูสภาพของภายในก่อน สีจากตัวถังสีจากอะไรก็เป็นสีเดิมนะจาก จากโรงงานเลย จุดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติแบตเตอรี่นะ เราตรวจเช็คค่า ซี ซี เอ ให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็เกิน สอง ปีสภาพเราเปลี่ยนให้เหมือนกัน สภาพของฝากระโปรงให้ดูก่อน สภาพสวยมากนะ จุดอาร์คอะไรยังอยู่ครบปกตินะ สติกเกอร์มอกยังไม่ขาดเลยสภาพดีมาก ข้อควรระวังน้ำยาแอร์เขาก็มีมาให้นะ รหัสน้ำยาแอร์เขาคือ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ แผ่นกันความร้อนนะ ตัวกิ๊บตัวอะไรยังอยู่ครบปกติ ให้ดูสภาพของขายึดก่อน หัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่งเลย อ่า สนใจรีบโทรหาผมนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สอง นะ เบอร์อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะ แอดไลน์ผมได้ไลน์ผมอยู่ตรงเพิ่มเติมนะ แล้วก็ในส่วนของคานนะยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อแล้วเอามาเชื่อมนะ เราไม่ทำอย่างนั้นอ่าสภาพของหม้อน้ำนะ ตัวคลีบนะไม่ล้มเลย อ่าตัวคลีบไม่ล้มนะหม้อน้ำเขาใหญ่มากยาวด้านล่างหมดปัญหาเรื่องเครื่อง heat นะ ตัวนี้เป็นเครื่องของ toyota เครื่องตัวนี้ถึกทนที่สุดแล้วนะ เป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร อ่าแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ บอกเลยว่าลื่นปืดปาดแน่นอนอ่าสำหรับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้อยู่แล้ว ตีตา toyota มาอยู่แล้วไม่ใช่ฝากระโปรงเทียบเคียงกงมาแน่นะ สภาพของฝากระโปรงให้ดูก่อนไม่มีชนหนักมาแน่นอนอ่า เอาพี่ไม่มีชนหนักมาแสดงว่าชน รถมือสอง ถ้าแต่คันนี้ผมดูอ่ะด้านหน้าไม่ได้โดนชนนะ นี่คือสภาพเดิมๆเลย คันอื่นที่ผมรีวิวอาจจะมีโดนชนมาก แต่มันไม่ได้ชนไปถึงคานไง ไปถึงหม้อน้ำไง ตัวนี้อาจจะยุบเข้ามาเขาอาจจะทำแค่ด้านหน้าเฉยๆนะ ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะ อันนี้คือรถมือสองนะ อ่า อันนี้ อันนี้คือรถมือสอง แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีชนมาแน่นอนทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะ สภาพรถหน่วยงานเลย ใช้ในหน่วยหน่วยงานเลยสภาพสวยๆ อ่า สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง MN Racing ก็เป็นช่องใหม่ ก็ผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็อยากให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้ามีรถใหม่เข้ามาแบบนี้นะ ไม่น้อยแบบนี้นะ ราคาแบบนี้นะ ถูกๆ ผมจะรีบมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน อ่าสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ